อะดูดวงมาเยอะมาก ดูดวงมาเยอะมากกว่าจะถึงวันนี้ มันแล้วแต่คนนะแล้วแต่ยุคด้วย ผมรู้สึกว่ามันไม่มียุคไหนที่แตกแยกเท่ายุคนี้ความคิดคนนะ จัดของขวัญมาครับแล้วผมจะดูให้ นะจัดของขวัญมาหนึ่งอย่างครับมาดอกกุหลาบหรือหัวใจส้มแล้วผมจะดูให้นะ ตามกฎ นะเข้ามากันได้นะครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ อ่ะ กวางช่วงนี้จะดีจะช่วงนี้เงินจะดีไหม เหนื่อยครับแต่หาได้อยู่ ไพ่บอกงี้นะคุณมีความสามารถหาได้อยู่เหนื่อยแต่คุณก็ยังหาเงินได้อยู่นะคุณกวางนะ หาเงินได้อยู่นะ เข้ามากันได้นะครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะ จัดมา เพียงคนละหนึ่งคำถามนะต่อหนึ่งของขวัญว่ากันไปผมว่านั่งดูดวงคนมาไม่รู้กี่